เก็บบรรยากาศที่เมือง
โอ้มึงให้เป็นเสียงเซียมซี เลย
Okay, I'm just chilling on my sofa right now. I got a lot of work to do, not feeling
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอกระเป๋า
Feeling it, you know. My homies calling up all night to get a full shot, but baby, I'm too lazy for this shit, so fuck up.
ผ้าแบบม้วน พื้นที่มันก็เลยเยอะ
กูไม่อยาก นี่นะคะนี่นะคะเราก็กำลังเตรียมของกันอยู่ที่จะไปเที่ยวกาญจนบุรีพรุ่งนี้ของเรา
มึงต้องตั้งชื่อคลิปว่าการนะจ๊ะบุรี
ซึ่ง บ่อทุลักทุเลทัวร์ ลุยดอย แล้ว แล้วพรุ่งนี้เราต้องออกเราต้องตื่นอาบน้ำประมาณกี่โมงนะ ตีหนึ่งตีสองประมาณนั้น
มีเดินนะ
อืม เพราะว่าของกองเต็มห้องเลยไม่เชื่อดู
โอ๊ย เล็บกูก็เกี่ยวจังเลย
ห้องรกมากค่ะขออภัย ดูค่ะ ห้องรกมาก
ห้องผู้หญิงแท้
ห้องหญิงแท้เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราก็ จะไป เล่นเกมนะคะไอ้มึงบอกจะเล่นเกมกันเราจะเล่นเกมกันไหม ไม่น่าเล่นเนาะ กูไปจิกในกระเป๋ากองกระเป๋ายากองสาธารณสุข แต่จริงๆเราซื้อกระเป๋ามาใหม่เนี่ยค่ะแต่ว่า แต่ว่าขี้เกียจ เพราะว่ารีบ กำลังจะออกจากที่ทำงานแล้ว แม่งงานเข้าก็เลยต้องทุกลักทุเลหน่อย นี่ค่ะ
ที่ละที่เลย
ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณ ตอนนี้ค่ะก็เป็นเวลาตีสามครึ่งแล้ว ซึ่งเราก็กำลังรอเพื่อนคนอื่นในการแต่งตัว โอ้ยกินขนมปังอ่ะ ออฟฟิศวันนี้ มันรกมาก เข้าไปถ่ายแล้วกัน ตาดาตอนนี้นะคะเราก็มาถึง ตลาดเล็กจตุจักร
เออใช่
เรากำลังจะไป อาคารดีตอนนี้รอเพื่อนฟังประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ
ไปข้างบีบอ
ดีดี เอออาคารดี
ไปสุดท้ายเลย
เออ
อ๋อนี่
ก็อาคารดีกูก็บอกไปอาคารดีเออ
ท้ายเลยไป let's go
ไปค่ะ let's go
let's go เอาน้ำใส่เกลือ
อันนี้เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา
เราจะ go to Kanchanaburi นู่นแหละครึ่งวันนะก่อนจะถึง
รอรอ
มาดูความทุลักทุเลของคลิปนี้กันนะจ๊ะ
Chillin', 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 I'm just chillin', chillin' for you love
I watch the movie, walk at the laundry, let's get sushi. Life is a movie,
스피커 스텔라장에 어제 차이거 전 여친이 된 that bitch 내게 입에 텅 보였지 카톡.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป อิต่องปิล็อก แต่เราต้องออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรีไปที่ตลาดทองผาภูมิก่อน ซึ่งใช้เวลาประมาณ ซึ่งใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง กว่าๆแล้วจะขึ้นอีต่องเนี่ย ไม่เกินเที่ยง ต้องขึ้นห้ามเกินเที่ยงห้ามเกินเที่ยงอีต่อง รถไม่มีที่ใหญ่ที่สุดในกาญจนบุรี ก็คือทองผาภูมิใจแล้ว แต่กูก็ต้องนั่งรถจาก สถานีขนส่งตรงนี้ไปอีกข้าวโพดน่ากินมากสมาธิสั้นกูจะว่า
นั่งจากทองผาภูมิขึ้นไปทองผาภูมิ
ต้องไปทองผาภูมิอีก ซึ่งทองผาภูมิวันนี้อยู่ชายแดนปะ
에라 나 모르겠다. 이러다 혼자 살다 갈 건가 보다. 나 무덤 덤 묻힐 것 같아. 팽팽팽 돌아버릴 거잖아. 내 방구석 게임이 my paradise. 지티에이 자동차라 해변가 baby ride. Oh, I 묻지 말아. 난 내 세상에 빠져. No girls.
คนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมืองปิล็อกกันแล้ว บรรยากาศคือเย็นมาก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  แต่ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่ว่ามันค่อนข้างเย็นและเย็นสบายดีด้วย ในตรงจุดจุดนี้ พรุ่งนี้หนูมาได้กี่โมง
เพราะว่ามันวิน
<laughs> เพราะเราสู้โค้งไม่ไหวนะ
ใช่ มันขึ้นมาแล้วมันวิน
สามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งใช่ไหม
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยพรุ่งนี้กูต้องลงอีกแล้วเหรอ
เครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มเย็นตอนเย็นก็จะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศเมืองปิล็อกกันนะคะ
เราก็จะยอมเสียตังค์ห้าร้อยบาทเพื่อไม่ลงไป
อืมเพราะว่ามันคุ้มค่ามากกับการเสียตังค์ห้าร้อยเพื่อที่อยู่ที่นี่ ฉันพูดเลยว่าคุ้มใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้กูลงไปกูไม่ต้องได้ทำเหี้ยแล้ว
คุ้มจริง อืม
모든 지금 난 뭐의 brand new.
ภาพเหรอ <laughs> ลุงนี้มีหมาเยอะซื้ออาหารหมาแต่ก็ดี
Chillin', chillin' my life, I'm just chillin', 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 I'm just chillin',
มึงดู มึงดูคนโดน
chillin' for you
Yeah, ay. Drinking, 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 drinking all day.
ทำไงดีคะใน กรณีนี้
I'm in the club. 여자들도 내 곁에. 아침 일곱 시쯤엔 부대찌개 집에서 아침을 맞네. 오늘도 사람이 많네. 내게 반했던 여자도 저기 저 테이블에 앉네. 오, 아, 너무 지겨워 이제 는 삶이 shit.
เม
Oh, I wanna live chill life. 이제 난 이런 밤이 싫어. 집에서 영화나 드라마나 보고 싶어. 아니면 엄마랑 대화를 나누고 싶어. 지랄 브로스를 지금 시켜와. Pick up the phone. It's time to suffer. Tell 원래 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 but we gon' 몰라. Yeah, it's looking for paradise, so I came to studio in 청담. 그러니까 너도 어려울 땐 you have to got me go phone call to me. 난 기다리고 있을게, yeah. 사실은 친구들 필요 없어, yeah, yeah. 그냥 매일 밤 너와 보내고 싶어
ติดกันนะคะ
Yeah, just wanna chill with you.
มีป้าย
Baby, I'm just chillin', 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 boy.
เรานี่เป็นตอนที่แบบว่าเย็นๆนะคะ
I'm just chillin', chillin', chillin' my life.
เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาถ่ายอีกรอบ
I'm just chillin',
แต่สภาพนะคะ
chillin', chillin', chillin'. I'm just chillin',
อยู่ทาง ข้างล่าง
chillin', but you
Yeah, chillin', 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 이거 chillin' chicken in the microwave.
ตอนนี้เป็นเหมืองปิล็อก
강은은 chillin', chillin' air conditioning. Me and my team just checked in Bangkok.
เย็นมาก
มึงยังใส่แขนยาวไง มึงดูพวกกู ไม่ มึงดูมึงดูแขนยาว มึงดูพวกกู พวกกูแขนสั้น แล้วก็เป็นขาสั้นด้วย
แล้วเหมืองนี้ก็เป็น เหมืองนี้เป็นเหมือนแบบที่เก็บของเก่าอะมึง เนี่ย
I'm just chillin', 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 boy. I'm just chillin', chillin', chillin' my life. I'm just chillin', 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 chillin'. I'm just chillin', chillin', but you look
นะ รักรักใครไม่ไปทำอะไรคะคุณเมย์
แต่งตัวอยู่นะ
กันนี้พัดหน้าแห้งๆนะคะ
ใช่
จะหันไปทางนู้นแหละ แต่แม่งท่านั่งโคตรเหี้ยเลย เออ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งโอเค แต่งหน้าแต่งใจ ตบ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 พร้อมกับเพลงเอาเป็นว่าฉันรักใครไม่เป็นของ
เป็นเพลงที่เพื่อนกูได้นั่งแต่ละทีนี่ยอดเยี่ยมจริง
แล้วตัดภาพไปที่กูด้วย <laughs> เยี่ยมไม่ต่างกันเลย
เอ้ย กูต้องเอามาดูถ่าย
เอ้ย อย่า อันดับเราต้องรีบอาบน้ำเพราะว่าอะไรคะรู้ไหม
มันว่าแต่กูแล้วมึงดูท่ามัน
ไอ้
มันว่ามันว่ากูนั่งท่าเลย
มึง
กูนั่งท่าดี เราต้องรีบอาบน้ำเพราะว่าที่นี่เขามีกฎ
นั่ง <laughs> ที่นี่เขามีกฎ
ก็เลยต้องรีบอาบ
นะคะเราก็จะเดินไปห้อย ไฟต่องแต่ง
Okay, I'm just chilling on my sofa right now.
เออไม่ เอ้ย ห้อย
I got a lot of work to do, not feeling it, you know.
ห้อยไฟ ห้อยโคมไฟ กับห้อย ป้าย
My homies calling up all night to get a full shot, but
แล้วเราได้มา ที่อีตอง
เยี่ยม
baby, I'm too lazy for this shit, so fuck up. 매일 밤 난 너를 기다 려.
เขาเรียกว่า สวาย รั่ว
나의 마음이 더 급해졌 어.
สวยมากเดี๋ยว
I don't feel like calling, calling, calling.
แสงอะสวยมาก คือหมด
I don't feel like calling you, calling you, calling.
สวยปะล่ะ ลอยคนหนึ่งนะ คะ
Baby, I'm just chillin',
ฮ่าฟินิช
chillin', chillin', boy. I'm just chillin',
ไปกัน
chillin', chillin' my life.
ทุกคนเลยนะคะเราก็มา ห้อยตะเกียงเรานะคะ นี่
นี่นะคะเราก็จะมาอธิษฐานจิตอธิษฐานใจร่วมกับเพื่อนๆของเรา กูมาเป็นพี่เพราะเพื่อนกูมีบ้างแค่นี้
เออ
อืม ต่อให้ไม่ได้มากับ อืม นะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเรามีเพื่อนของเราอยู่แล้ว แล้วก็มาจุดตะเกียงเพื่อนของเรา เพื่อฉลองให้กับปีใหม่นี้ <laughs> ปีใหม่นี้ของเราเนาะ อืม
Baby,
ใช่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ
Chillin', chillin', boy,
เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย
Chillin', chillin' my life, I'm just chillin', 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 I'm just chillin'.
เราจะไปกินข้าวกันนะ เดินไปหาอะไรกินง่ายๆ เล่นๆดีกว่า
อ๋อ
เบียร์
โอเคอ๋อ
ที่เราไปถ่ายกันมา แล้วก็ของขวัญปีใหม่ของเรา
แต่เราจ่ายลูกกันเองนะ
เอาก็ของขวัญปีใหม่ ก็เหมือนซื้อให้กันเที่ยวด้วยกันไง เออไหน คนไหนยายพลอยเอาไม่ใช่ คนไหนยายเมย์ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ กินคนเดียว อ๋อ
เอียพลอย
เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเหล่านั้นเก็บมันไว้
ใช้เพลงเมื่อกี้
ในความทรงจำใช่ไหม
เจ้าใส่ในเนี่ยนะ
ย้ำเอิงตลอดมา
ชื่ออะไร
แต่ต่อจากนี้ต้องมีน้ำตาอย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ลาลาลา เด็บลาลาลาเด็บ
ลองจนหมดเนื้อเพลงก็คือแบบ
ลา ลาลาลา
ไหนลองดูตรงนี้
ให้กูยืนให้ไหม ให้กูยืนให้ไหม
โอ้โห ชุดขาว เหมือนกันเลยเข้ามาปฏิบัติธรรมกัน
เผ็ดเท่ากู
ใช่ เจอหมาอีกแล้ว เพื่อนกันฉันรักเธอ ว้าว แม่บอกว่าอย่ามาคนเดียวนะลูก ดูสภาพมากันสามคนไม่รอดเหมือนกันนะแม่
แม่บอกว่ามาคนเดียวมากับใคร
ใช่
แต่เราไม่มีคน
แม่ก็บอกว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะลูกแบบว่า แล้วคุณต้องไปไหนมาไหนกับใคร อุ้ยน้ำเยอะมาก
น้ำน่าเล่นมากเลย น้ำเขียวมาก
เมื่อกี้คือต้นอะไรนะ
มะเขือขน
มะเขือต้นทางนู้นน่ะนู้นมะเขือ
มะเขือบ้านไหนก็ไม่รู้ มะคน
기다리고 있을 게 yeah.
มันใครใช้มะเหลี่ยม เอาเอาอ่านใหม่
사 실은 친구들 필요 없 어
จัน ต้องอ่านตะเกียง
yeah. 그냥 매일 밤 너와 보내고 싶어
นี่นะ กู ตะคำแรกก็ไม่เห็นคอควายแล้วกูตะอะไรตะเกียงอย่างเงี้ย
Yeah, just
ต้นตะเกียง ต้นตะเคียนนะเป็นคะเนียงนะคะเนียงคืออะไรไม่รู้
พะโล้ทะโล้
พูดแล้ว ทะลุ ชินชินมา สายพันธุ์มันใช่ไหม ถ้าตัวเนี้ย ดี ซี คอชิชินมา
วอชิงตันดีซีป่ะ
กูว่าอะไร ดี ซี กูว่าอะไรที่ควรเดิน ป่า
Baby, I'm just chillin',
กูต้องเอียงตามปะ
chillin', chillin', boy. I'm just chillin', chillin', chillin' my life. I'm just chillin', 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 chillin'. I'm just chillin', chillin', boy. You
เลือกอะไรก่อนนะ แล้วเราก็คือยืนอยู่เฉย
เดินเดินทางมาจากไหนนะไอ้ตีหันหันมาหากูแล้วบอกว่า ความร้อน มันบอกว่า อะไรวะ มึงว่าปากกูซีดปะซีดทั้งที่มันนอนตลอดทางแต่แม่งไม่ได้พูดอะแต่ปากซีด เออทำไมในคลิปมันดูซีดจังวะ มึงจะเอารูปแบบไหนอะ ที่รูปมึงใช่ไหม
อืม เลือกเลือกมาก็ได้ค่ะ
เอารูปนี้
อืม
แล้วแต่ เอารูปเนี้ย
อะไรอะไร
หนาว
ตอนนี้คะก็เป็นคืนที่เท่าไหร่นะคืนที่สอง ของเราในการอยู่อีต่อ ซึ่งหนาวชิบหายกูอยากกลับบ้านแล้วคือกูหนาว
อยากกลับไปห่มผ้าที่ห้อง
แต่ว่า เออแค่ห่มผ้าอย่างเดียวเว้ย ผ้า เรารู้ว่ามันหนาวขนาดไหนอะ
แต่ก็เสียดายก็ออกมาเดินเล่นสักหน่อย
อืมมันได้มา
มาแล้วก็ขอสักหน่อย
บรรยากาศตอนแบบ บรรยากาศตอนคืนคือแบบ ดีอ่ะ ถ้าเอาเสื้อแขนยาวมาหนาๆคือแบบอยู่สบาย <laughs> อยู่สบายตอนนี้ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาไงมันก็เลยอยู่ไม่สบาย
อีพวกแบบว่า
ไม่หนาวไม่หนาว
หนาวหรอ
เป็นไรบ้านกูไม่หนาว
ไม่หนาวเท่าบ้านกูหรอก
บ้านแต่กูบ้านกูไม่หนาวแต่ที่อื่นใช่ว่าจะไม่หนาวไงมึงเข้าใจปะ อ่า แต่ว่าคนแต่ว่าที่นี่ปิดตั้งแต่ ปิดตลาดปิดสองทุ่มเออ แล้วไฟดับตอนสี่ จนถึงเช้า อันนี้นะคะคือชาโมม่า ที่สีมันก็ออกจะเป็นแบบสีแบบชาไทยบ้านเรา
อืม
รสชาติจะติดขมนิดหน่อยนะคะที่ปลายลิ้น
อืม
ไม่หวานมาก แต่ก็ กินชาไทยไปเลย
อร่อยค่ะอร่อยแต่ว่าชอบไทยค่ะ
อะไรที่มันไม่มีไม่ต้องกินก็ได้
ก็อยากจะลองชิมไง
มามาถึงทั้งทีไงมาถึงทั้งทีก็ขอหน่อย
เออ ก็เลยลองชิมอยากอยากลองอยากลองไง
อันนี้เราเราก็ยังไม่เคยลอง ก็ชาเขียวอัญชัน
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
ใช่
ชาไทยโกโก้
ใช่
โกโก้
ติ
โกโก้ที่มีกลิ่นชาไทย
เออแต่แต่สีมันเหมือน
แต่อันนี้ อันนี้ก็โอเคนะ
เขาผสมยังไง
ไม่รู้
งง อ๋อ
ชาเขียวใสหรือเปล่า
จะเป็นชาเขียวใสแบบว่าเหมือนชาเขียวมะลิอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะ
อืม
ไม่ใช่ชาเขียวผง
ไอเราก็เข้าใจว่าแบบว่าเขาตัดเป็นชาชาเขียว
อืมแล้วเพื่อนก็รู้ใจหยิบน้ำตาลให้กูด้วย
อัญชัน
ชาจางๆและน้ำตาลของเธอ
ไม่ เรา
น้ำตาลของฉันหนึ่งซองรวด
ใช่ เรามีเซนส์อย่างหนึ่งที่ว่าเวลามันสั่งอะไรแปลกๆอ่ะ
แปลกๆต้องเตรียมต้องเตรียม
เราต้องหยิบมาเราต้องเตรียมมาไม่งั้นมันจะมานั่งบ่นว่ามันก็ไม่ใส่น้ำตาลมาให้กูด้วยนี่อ่ะปึ้ง เอาไปเลย
ไปแล้วดูเสร็จปะ
กูหยิบมาให้แล้ว
หาถังขยะนึกว่าอยู่นี่อ๋ออยู่ข้างกูค่ะ หรือว่าอยู่ไหนไก่ข้างกู
แม่ไปร้านไหนมาแล้วจะเบียร์เอาอีกสักขวดไหม
อืม โอ
พอละมั้ง้
ยเมื่อกี้ก็นอนหลับไปแล้วหนึ่ง ให้กินอันนี้ก่อนแต่ถ้ากินไม่กินค่อยว่ากันนะตรงข้าม มาทั้งทีเอาให้คุ้ม
แม่ง มามาสามวันกินเบียร์ไปแล้วสองวัน กินสองคืน
เนี่ยวันนี้วัน วันแรกไม่ได้กินเพราะว่าถึงดึกง่วงนอนไงไม่ทันได้นอนไง
มึงกิน
วันแรกไม่ใช่ไม่วันแรกไม่ได้กิน วันแรกที่มาถึงไงลงเครื่องมาไม่
อ๋อลงเครื่องตกใจนึกว่ามาถึงนี่
อ๋อ
หมายถึงกูมาเยอะกับมึงไงกูวันแรกมาไอ้กูลงเครื่องแล้วถือไปถึงห้องมึงไม่ได้ ถ้ากูมาช้ากว่านี้มันก็ไม่ได้เหมือนกัน จัง
เมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวยังไงนะ สรุปตอนแรกว่าจะกินหรือไม่กิน
กิน ให้กินให้กินแล้วเขาถามว่าจะเอาอะไรนะเอาเส้นเล็กน้ำตกใช่ไหม
เออ
พวกมึงพวกมึงก็แบบเออเอาเหมือนกันค่ะแล้วหันถามถามกูว่า กูก็ กูรอดูนะว่ากูจะได้ไหม
ให้คนไม่กิน
ไม่กิน
บอกว่าไม่กินนะ
ไม่กินแต่
เออก็บอกสิ เรียบร้อยบอกเลยมึงรอดูเลยสามถ้วย
เห็นกูอ่ะ มึงรอดูก๋วยเตี๋ยวกู
ทานไปเรื่อยๆคุณตำรวจคะหลักฐานมัดตัวเขาค่ะ
หลักฐานมัดตัว
เราสองคนอยากกิน
กินข้าวเย็นสองรอบแล้ววันนี้ เนี่ยเราไม่บอกเพราะว่าจะ
ไม่อันนั้นเขาเรียกว่าข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
เข้าบ่าย เข้าบ่าย
เขาบ่าย
เออข้าวบ่ายอันนี้อันนี้ข้าวอะไรข้าวค่ำ
เข้ามืด
Chillin', chillin', boy, I'm just chillin', chillin', chillin' my life, I'm just chillin', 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 I'm just chillin'.
ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วกับการอยู่ที่อิต่องปิล็อก แล้วก็จะเดินไปขึ้นรถกับลุง ลุงวัน ลุงจัน <laughs> ลุงลุงวะจัน <laughs> กับลุงจันนะคะ ที่บ้านแกตรงศาลเจ้า อ๋อ
ศาลเจ้า ศาลเจ้าของเรา มึงพูดไปเรื่อยอ่ะ
ก็คือแถวนั้นแหละ เขาบอกว่าให้ไปรอรออยู่ที่ศาลเจ้าก็ได้ แต่ว่าบ้านแกก็อยู่ถัดๆกันไป แล้วก็จะลงไปตอนแปดโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องไปกินข้าวเช้าก่อนสักเล็กน้อยนะคะ เออ ชอบดูข่าวด้วยไม่ใช่อะไร ค่ะทุกคนเป็นคนที่ชอบดูข่าวมากออฟฟิศของเราเนี่ยค่ะ เรานะไปซื้ออยู่ที่ตลาดมา ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยไซส์ใหญ่สุดละ แต่มึงเชื่อกูป่ะ แม่งไซส์เด็ก <laughs> แล้วดูเสื้ออีเมกับเสื้อกู มันประไซส์กะ อืม แต่ว่ายายพลอยซื้อเป็นกระเป๋าแทนนะทุกคน ด้วยความที่ฉันนั้น ไม่มีเอาชุดมาน้อย ก็เลยจะได้ใส่อันนี้แทน ไปแล้ว
มีแต่เกิดกูเท่านั้นต้องใส่ อุ้ยแดดออกอุ้ยชอบ
โอ้ ทุกคนคือลมมันแรงมาตั้งแต่เมื่อคืน คืออีกนิดคือหลังคาบ้านปลิวได้อะ แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว
ตอนนี้ก็ปิวอยู่
ตอนนี้ก็ยังปลิวอยู่ก็คือต้นไม้จะปลิวไปด้วยแล้วตอนนี้
แต่แดดออกก็ดีแล้วนะ
อาทิตย์ตกแล้วอ่ะทุกคน
แต่อย่างมึงต้องมาแบบว่า
ห้าอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
สี่วันสามคืน
งอไม่ ลางานไม่ได้นอกจากลาออก อากาศเย็นมาก ไปละไปละ
ขึ้นมาเที่ยว
ทุกคนดูลมข้างนอกนะ
มันไปทำไม
ป๊อ
เพิ่งมาเที่ยว
โอ้โห
เราเพิ่งดู
กว่าจะลงไปถึงข้างล่างอ่ะ
เราก็หลบอยู่ในบ้านอย่าลืม
ไม่ค่อยคู่กับสีดำ
ไม่อันนี้มันเป็นแบบ
แต่ว่าปากซีดเนาะกล้องเนี้ย
อ่ะดูชุดที่ใส่วันนี้สิอ่ะ
เขาบอกว่าของกูไซส์ใหญ่สุดละ
ไซส์ใหญ่
ของเด็ก
คือของกูไม่ได้ใส่
มันซื้อกระเป๋าไง
เออแต่กูซื้อกระเป๋ามาอยากจะอวดนะแต่ว่า
ก็อยู่ในกระเป๋า
ใช่อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าอยู่ในกระเป๋าอีกที
ไม่ใช้ชีวิตลำบาก
ลูกจิบไปเดียวอ่ะ
ว่าออกไป
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวขึ้นรถละ โอ้โห โอ้โห
กูอินเสิร์ตเลย ทุลักทุเลทัวร์เป็นไงหลายดอกดู
Chillin', chillin', boy, I'm just chillin', chillin', chillin' my life, I'm just chillin', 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 I'm just chillin', chillin', boy, you
I watch you move, walk it the laundry.
โควันนี้นะคะก็ จะมาบอกเล่าว่า ขอบคุณสำหรับรันทดทัวร์ และเพื่อนเรานะคะที่พักผ่อนหนำใจเนี่ย ไม่พูดอะไรเลยเนาะ ตายหาไปแล้วค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะที่ ตายแล้วเนี่ย เย่ ซึ่งเราได้ผ่านการเดินทางอันแสนยาวนาน การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ ที่ทริปหน้าเราจะไปหาที่มันสบายกว่านี้นะคะทุกคน
หรือเปล่า
หรือไม่รู้เหมือนกัน ยิ่งกว่าเดิม แต่ก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นแล้วทุลักทุเลทัวร์รันทดทัวร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บายบาย
บายบาย บายบาย ซึ่งดิฉันก็จะไปขึ้นเครื่องที่ Terminal สี่ Let's go ไปค่ะ
เอฟ ดี สามสองศูนย์เก้า ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย มีความจำเป็นต้องเลื่อนเนื่องจากรอเที่ยวบินขาเข้า